นะครับเป็นคู่รักที่ตั้งแต่คบกันปั๊บ
อือหือ
กระแสดราม่ามีมาเรื่อยๆ
โอ้แต่ละแต่ละ
เขาก็รักกันนะออกจะหวานชื่น
อืม คนอิจฉาเขาเยอะนะ
ก็นี่ไงอาจจะเป็นเพราะว่าคนอิจฉาไง
ค่ะ
ก็เลยบอกว่ามีข่าวคราวออกมาเรื่อยๆอยู่นะครับโดยมากคือเป็นพวกที่แอนตี้
ค่ะ
พวกที่ไม่เห็นด้วย
อืม อืม
พวกที่ริษยา
อือหือ
อย่างคุณแฟรี่
โอ้ยใจเย็นๆก่อน <laughs> ดิฉันอิจฉาอย่างเดียวแต่ไม่ริษยาค่ะ
อ่าเราพูดถึงคุณเมย์พิชนากับคุณเจชนาทิพย์นี่แหละนะครับ
อ่า
คือตั้งแต่เปิดตัวมานะมีพวกแอนตี้เนี่ยเข้าไปแบบไปเม้นนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมาย
สงสารมาก
คุณเมย์เองก็ออกมาสู้อ่ะเอาง่ายๆก็ไม่ยอมไง
อ๋อไม่ยอมอย่าไปยอมค่ะ
ก็ไม่ยอมล่าสุดนี่ฮะ
โอ้
นะฮะปรากฏว่า
ย ค่ะ
มีอีกแล้วครับท่าน
ยังไงคะ
คือเมย์เนี่ยนะไปโพสต์ภาพแบบว่าเป็นการ์ดวันเกิดอะที่ได้ได้รับจากคุณเจนี่แหละ
อืม อ๋อ
นะครับอ่านะฮะแล้วเขาก็มีข้อความเขียนในนี้นี่นี่นะนี่นะเขียนว่าเอ่อ
อ่ะ อ่ะ อืมอืมอืม
อันนี้เมย์เมย์เขียนนะครับเปิดเป๋าตังเจอการ์ดแฟนยิ่งคิดถึงเข้าไปอีก
ค่ะ อุ้ย
ใกล้วันเกิด baby แล้วสินะ
อื
แล้วก็แฮชแท็กนะฮะมีแฟนแล้วรักแฟนมากนะครับ
ม นั่นไง คนก็อิดเข้าไปสิ
พวกที่อิดเนี่ยครับพวกที่เป็นแอนตี้เนี่ยนะครับ
เออ อ่าแอนตี้แอนตี้
มันก็เลยเข้ามา
อืม
เข้ามาพูดแบบแรงอะนะฮะ
อืม
นี่นะฮะพูดว่าไม่พูดหรอกพิมพ์มาว่า
อืม
เขียนการ์ดเอง
โอ้ยตายแล้วแรง
โพสต์เอง
อุ้ยตายแล้ว
แล้วก็มีถ้อยคำหยาบคายอีกเยอะแยะมากมายประมาณว่าไปว่าว่าคุณเมย์สตรอเบอรี่
อือหือ เป็นคู่รักลวงโลกอะไรเงี้ยเหรอเออ
เออเหมือนแบบว่าจริงๆแล้วว่าผู้ชายเขาเขียนให้เหรอไม่ใช่หรอก
เขียนเอง
เธอเขียนเองต่าง้หาก
โอ ยแรง
โอ้โหเล่นกันขนาดนี้
เอายังไงล่ะคะ
คนก็รอดูว่าเอ๊ะเมย์จะว่ายังไง
จะตอบกลับยังไง
ทันใดนั้นเอง
ก็มี
มีชายหนุ่มพิมพ์เข้าไปแทน
ชายหนุ่มที่ว่านี้
คุณเจขึ้นครับ
โอ้ย
เจโมโหมาก
ค่ะยัง
เจบอกว่าผมเขียนเองมีอะไรป่ะ
เออ
ไม่รู้อะไรอย่าพูดเยอะ
เออ
แล้วอย่า มันและเผือก
เออ
เรื่องคนอื่น
เออ
อิจฉาออก
เออ
แอบมีออกว่ะอิจฉาออก
อีช้าอ่ะ
อิจฉาก็อยู่เฉยๆ
เออ
เริ่มขึ้นแล้วนะไม่ชอบไม่ต้องมาเขียนไม่ต้องมาสร้าง ไอ จี ปลอมเดี๋ยวพ่อตบฟั่มเลยเออพ่อนี่เพิ่มเอง
อ่า
<laughs> เดี๋ยวตบฟั่มเลย
ตบป้อมเลยเออ
คนก็อ้าวแห่กันไปเลยคราวนี้แฟนคลับก็เฮ้
เอา เฮ้
เชียร์กันใหญ่เลยไง
เชียร์เจเอาอีกเอาเข้ามาอีก
เออ นานๆนานๆจะเห็นเจขึ้นไงเอ๊ะเอาอีกเอาเลยลุยอย่างเงี้ย
เอาอีก เต็มที่ ก็ดูสิทำกับเขาสักขนาดนี้อ่ะ
แล้วน่าจะเหมือนเดิม
ยังไงคะ
ไอ้พวกเพจแอนตี้ทั้งหลาย
อืม
ก็ปิดตัวลงไป <laughs> เนี่ยเป็นอะไรกันอะไม่แน่จริงนี่ว่า
เออแล้วพี่ปิดทำไมก็ไหนๆก็ขนาดนั้นแล้ว
ก็แบบ ก็เขาจับได้แล้วบ้าเหรอ
<laughs>
ไม่ใช่พี่
เอาเหรอไม่ใช่ไม่ใช่
เนี่ยดูสิคุณผู้ชมดูดิเนาะเออแปลกเนาะเออกล้าทำอะแต่มันไม่กล้าสู้อะ
เออเออ ไม่สู้หรอกมันก็ได้แค่สนุกหนุก
พอเขาเอาจริงมันก็หนี
อืม
แปลกแปลก
เนาะแปลกนะคนพวกนี้เออ
อะไรก็ไม่รู้แต่ผมชอบอะชอบตรงแฟนคลับเฮเอาเฮ
ชอบ เฮ้ ไปค่ะสู้ค่ะเอออย่าไปยอมค่ะ
อย่าไปยอม มันเรื่องของเราประมาณนี้